สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับท่านมาดำครับ
ต้มหน่อไม้เรียบร้อยละสาวเฉิมกันเลยว่าอุ้ยจะจะเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะให้อันหยังก็ล่ะ เอฟ ซี เฮามือเนี่ยค่ะกันเลยพาพี่น้อง
จ้า
เนี่ยหน่อไม้พวกนึงนี่ที่สาวเฉิมกับนายหัวดำปอกเนี่ยค่ะเห็นปะตะเลาะแต่และอยู่พี่น้องมึงดูนี่ค่ะก็เลยเอายุถุงเขามาต้มตื้มหน่อยมันสิได้หม้อน้อยก็เลยเอายุถุงน่ะมาต้มตื้มเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปซื้อยอดบักอือบุนะค่ะมาสวนเพิ่นมาพี่น้องกับบักอืออ่อนแซ่บๆปุ่นนะมึงดู
หรืออ่อนแซ่บแซ่บ
บักอืออ่อนแซ่บๆเบิ่งนั่นอย่านางซอยเนี่ยบัดเนี่ยบ่มีจองเนาะแล้วก็เห็ดขมเด้อค่ะคุณน่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม เห็ดขมเฮาบ่ดังที่เราเสริมเริ่มไปเก็บตั้งแต่อัน สามสี่รอบมานี่แหละเนาะเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้แกงใส่เห็ดหมดเลยเด้อค่ะเห็ดขมแล้วก็มีข้าวเบื่อตะไคร้หอมแดงพริกแห้งผักขาเนาะค่ะแล้วค่อยไปตันมาตื้มอีกไปบัดนี้เฮาไปตั้งหม้อเลยมันสิค่ำพี่น้อง อืมเบิ่งน้ำจะน้ำขุ่นๆค่ะพี่น้องเอาน้องใหม่ลงไปก่อนแล้วค่อยให้แม่ปรุงเนาะอืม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 
นี่ลงไม้ลงไปแล้วครับพี่น้อง
มันพอดีกันปะ อืมได้เลย เน้นเน้นตอนนะค่ะเพราะเน้นเน้นน้ำ พี่น้องเบิ้ง หน่อไม้เขาจะปีมือนี่จะเป็นแบบทุบแล้วค่ะเป็นทุบไม่ฝานนะคะเป็นแกงเปิดแล้วก็มีเป็นหนอ มีทุกแบบเลยเพราะว่าทั้งหน่อไม้ถุงทั้งหน่อไม้สดยุกก่อน้ำ เอามาใส่กันหมดเลยมือนี่เด้เป็นนอกกระหลายอยู่ที่ปุ่นนะคะเห็นปะ เอาต้มมังหันมืดเดียวนึงดอก แกงอัน
จะใส่พร้อมรถ
นัวๆปะเนี่ยเห็ดก็ใส่พร้อมแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่
อืมใส่เห็ดปะเนี่ยค่ะพี่น้องปุ่นนะเบิ้ง เละๆๆๆลงไปแล้วค่ะ
นี่
อืม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมเด้อค่ะเพราะมันแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้อันนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมปรุงรสเนาะมาเนี่ยแม่เนาะ
ปรุงเด้อ
เอาเบิ้งน้ำไปก้อนน้ำผักน้ำยังออกเนี่ยค่ะมันก็พอดีแล้วเนี่ยขั้นต้นเนี่ยแต่ว่าต้องเบิ้งว่าข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเบื่อมันสิเข้มข้นอ้วนรั่วซ้ำใดเอาบัดเนี่ยสิค้นให้แม่ให้แม่ปรุง
จองนึงเด้อเออจองใส่แกง
เกลือลงไปเนาะค่ะจองหนึ่ง
ก่อน จองนึงน้ำปลาร้าสามจองน้ำปลาร้าสามจอง
น้ำปลาร้าลงไปสามก่อน สอง สาม ค่ะเกือบจองนะค่ะ แค่นี้ก็นัวแล้วเพราะว่าน้ำปลาร้าเฮานัวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าเฮานัวเข้มข้นอันนี้เอาเครื่องใส่เลยเนาะแม่บัดนี้เนาะ
เครื่องใส่เลย
ตะไคร้ค่ะ
ใส่
สวนหนึ่งไปเลยเพราะว่าแกงหน่อไม้นี้ต้องถึง
พริกจ้า
พริกนี่สิใส่ถึงลูกโดดไปเลยค่ะแล้วก็พริกแห้งเด้อพี่น้อง
หอมจ้า
หอมแดง อืมแซ่บนี่ดอก อืม
เบียร์จ้า
ข้าวเบื่อกับไส้พร้อมกับรสเนาะแม่เนาะ
แม่นใส่พร้อมรส
ดูค้นเอา
เพราะว่าเพิ่นน่ะสุกหมดแล้วเด้
เดี๋ยวเด้อ ยกหนึ่งค่ะ
ได้สุก
ข้าวเบื่อเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง อันนี้ข้าวเบื่อวิธีที่ว่าเขาเวลาเขาแกงหลายให้เขาเอาน้ำใส่น้ำหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นจะไม่ได้จับก้อนพี่น้องค่ะเพราะเป็นแป้งเลยเนี่ยข้าวเบื่อล้วนๆข้าวเบื่อของเราตำละเอียด อืม
รอถ้าสุกก็จะใส่เอาผักกัน
มีแต่ว่าคนแน่บัดเทือนข้าวเบื่อมันนอนซื่อๆเนาะ
แม่นจักหน่อยก็เอาบักอื้อมาใส่
แมนเครื่องสุกนี่ก็แม่นเขาเอานั่นลงรถได้นี่ค่ะมึงดู
เครื่องสุกกับบักอื้อ
จะแซ่บบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งตอนข้าวเบื่ออันอันยังก็แบบเนี่ยสุกน่ะแห้งอ้วรั่วอยู่แกงเปิ๊กแกงเป็นนอเลยเนี่ยค่ะเพราะแกงแบบอันนั้นเด้มือนี่แกงทุบเปะทุบเปะเลย เอาไม่สดๆจากก่อน้ำแล้วก็ได้ไม่ถุงน้ำเนาะค่ะ
ใส่ลงไปครับ
ใส่หน่วยก่อนเด้อค่ะ
เป็นไว้ก่อนจ้า
ยอดค่อยใส่ทีหลัง
แม่น
อืมใส่ลงไปครับเยอะๆลงไปเลย
เออ
เลือกใส่ครับ วนได้ไหม
อืม
พอดีพอดีมื้อนี้
อืมหม้อใหญ่
มันต้องพักหลายๆแกงน้ำมัน
แซ่บบ่ครับพี่น้องเบิ่งครับ
โอ
ขนาด้
พอแต่
พี่น้องก็เบิ่งอืม
เบิ่ง สิค้นจังใดแบบนี้
คนจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ว่ากับพอดีล้นรถนะ
พอดีล้นพอดีเต็มพอดีเต็ม
พอดีเต็มมันยังก็ อืม
พอดีมันยุบเนี่ย
เต็มปูรูพอดี
พอดียุบ เต็มปูรูพอดีเอา
เบิ่งสิค้นแบบ
เอายันครับแม่
เอาคนให้นะ
พี่น้อง อืม ขนาดยังไม่ได้ใส่ผักขากันยังถือกินหอมล่ะ
ผักขาเนี่ยใส่แล้วมันเอารส
อืม มึงดู ไปเมาผักมาหมดสวนปุ่นนะ
อืม
แกงหน่อไม้นี่บ่ต้องย่านเลยเพิ่นมัก
โอ้ย
โอ้โหการนี่นะ
เอาขึ้นฟ้าแล้ว
เออพี่น้องแซ่บๆครับน้องมึงดูครับ
พี่น้องสุกแล้วล่ะปะเนี่ยค่ะเบิ่งแน่
อืม
ตอนนี้ยังอายหวนหวนอยู่เบิ่งดูนะค่ะเขาต้องไปเบิ่งข้างนอกมันค่อยสิงามเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะปุ่นน่ะแซ่บแซ่บค่ะเห็ดขมกับฟูดีดีเบิ่งตอนเห็ดขมแน่ปุ่นน่ะ
อืม
มึงดูอืม อืมไปไปเบิ่งข้างนอกซะเถอะมันฮ้อนเบิ่งอยู่นอกเพียบปะเนี่ยพี่น้องทางไหนปุ่นน่ะบ่เห็นหยังค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมยอดฟักทองบักอืออ่อนอู้ยลูกโดดมึงดูปะเนี่ย หนัวเป็นหนัวแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องคะ บ่ว่าปรุงแค่เฮาปรุงแค่นั้นเด้ อันนี้ก็เฮ็ดไปน้ำปรุงไปน้ำ
แซ่บเอาแล้ว
ว้าย ในตักเลยแบบพี่น้อง
มาครับ
อ่อนสอนนี่ เวลาแกงย้ำในอ่อนซ้อนย้ำนั่นพี่น้องอยากให้ซีมคุณภาพค่ะ หมอยังยังสิปรุงยากแต่ปรุงได้แน่นอน อ้วนรั่วเอ้ยมันได้น้ำนั่นยังก็เขาเอิ้นย่างจากอันยังก็บักอือเหรอเนาะน้ำนัวเพิ่นน่ะนะ
แม่น
กลาย เหนียวตุยๆไปน้ำกันค่ะ มันจุให้แบบเต็มรถนะค่ะพี่น้องถุงหกเก้า
มันตัวนี้ตัวเด็ก
ถูกเกาะบ้าง
บ่
เกาะอือ เออบ่ได้มัด
โอ้เขาไม่ได้มัดโดดเลยได้น่ะหมอยักษ์ปั่นค่ะพี่น้อง
เริ่มต้นฤดูก็ได้หมอยักษ์แล้วนะ
อืมมันมีเห็ดขมเด้ แต่กินว่ามีวัตถุดิบกันเลยว่าได้เห็ดหมอยักษ์นะ
โอ้หมอยักษ์คักๆ
อืม เห็ดขมกับผู้ละตอนสองตอนเพราะเพิ่นได้สดเนาะ
แม่น
เห็ดขมสามโล มืออื่นมือไหนเขาไปเก็บเห็ดขมอีกพี่น้อง
เอาไป
เอ้ยน้องมายุก่อนนี่เป็นนอบอนบอนนั่นเลยเด้อเนี่ยที่เราเสริมกับในอุดมปอกนะค่ะ
แหนง
แหนงน่ะบ้านทุบเลยเด้อน่ะเด้อ ซุ้มน้อยๆน่ะเนาะเห็นบ่แม่เขารอแค่เลย
แม่น แม่ก็บ่อันนั้นเลยเด้
บ้านทุบแล้ว
พอดีดิพอดีเลย หน่อไม้กับเครื่องหยังก็พอดีกันผมไปเบิด
เออพอดีเนาะ งามนี่
พอดีกันหมดเลย
อืม
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ดู
พี่กระแดงดีดี
มือบวบ
อืม
อืมมือบวบ มือนั่นน่ะ
แต่ว่านางเห็ดนางซอยหมดเด้
เออ อืม
เด้นอนเห็นบ่นอนทุบเป๊ะบ่ต้องทุบแล้วติต้อง
เออว่าหันนะย่านบ่หอมอีกแม่นบ่เติมบักบวบหอมเข้าไปอีกนะเนาะแม่เนาะไปเล็มอยู่ได้สิบหน่วยพุ่นน่ะพี่น้องดูอยู่ข้างตาซั่น
เอาไปหยอดไว้อีก
ยอดเนี่ยคันแม่นว่านั่นน่ะ
หยอดไว้เฮ็ดข้างให้เพิ่นอันนี้เพิ่นข้าง
เอออันบ้านเฮาปลูกบ่ได้กินยังไงอีหยังกะยาคันปลูกเนี่ยบ่ได้กิน
เอาข้างฝาเฮ็ดใส่เพิ่นเด้อ
อีหยังปลูกบ่ได้กินบักบวบก็บ่ได้ปลูกเด้น่ะเอาไหนไปสั้นอ้อมเฮียนไปน่ะเนาะ จะได้ไปปลูกตะไคร้ไหม คอยมือลอยคอยละเนี่ยก็ว่างั้น อืมพี่น้องขา
อันนั้นไปปลูกน้ำกอกกล้วยลงไปลุ่มมันอีกนะน้ำลงไปลุ่มเลย แซมน้ำกอกล้วยข้างเก่าไปเห็นบ่
แม่น บ่แซมมันโฮมหลายกับมันขึ้นน้ำกอกมันก็ขึ้นที่น่ะ เอาไปใกล้ๆเงากอกล้วยตานี้ กอกปลาแดกเด้อพี่น้อง โกลกโกลกย่นกอกขวดไว้ทา
<laughs> ก็ขวดไปค่ะก็ปลาแดก
พี่น้องมาเบิ่งกันครับอีกกันครับ
อืม
เบิ่งดูครับพี่น้องเฮ็ดเป็นเฮ็ด
มันเป็นเห็ด
เฮ็ดก็มีตามที่เฮาหาได้เนาะเฮาก็ของราคาแพงเลยเด้พี่น้องแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้ละได้ชิมได้หยังก็อดเอานะมึงดูอยากกินก็บ่กิน เอาอยากให้มาให้อันให้บ้านพี่น้องเฮาได้กิน
มาเด้อจ้าแกงหน่อไม้ไปสดน้ำร้อน
ปีนี้น่ะบ่แม่นว่าบ่เฮงบ่หยังดอกอันหยังก็ ต้นยูคาเพิ่นขายหมด
เพิ่นขายเบิดเพิ่นแพงครับ
มันแพง
เขาปลูกเองแล้วเป็นหยัง
อืม ยูคาเพิ่นขายหมดบัดเนี่ย
ต้องตักระวังเพราะว่ามันสิได้แต่อันบวบ
อืม หน่อไม้ไก่เพิ่นหลายแล้วเด้อแม่
ตักน้อย อืม
บัดนั้นมันสิเหลือตั้งแต่นั่นเด้ตอนน่ะพุ่นน่ะทุกเทื่อเฮาตักนี่ตอนสิแข็งเอเล่ให้เพิ่นหลายๆเลย อืม แกงหน่อไม้แม่บ่ค่อยมีน้ำอยู่แล้วเพราะว่าสูตรของเขามันเป็นสูตรอั่วรั่ว
สูตรรัวรัว
สูตรบ่มีน้ำ
ลูกโดดไก่เป็นคนละหน่วย
อืม
เพื่อเป็นอยากกัดหอนๆกับ
นี่หลังหมดมือหมดเว้นเนาะเตรียมเครื่องซอยกันนะพี่น้อง
หมดมืออีหลีนี่ตั้งแกงหน่อไม้
แม่ก็ทั้งเฮ็ดปลาแดกทั้งต้มน้ำปลาแดก โดดไปโดดมา ก็ตึกกับซอยนั่นซอยนี่ไว้ทา ปอกหน่อไม้แล้วก็มาต้มให้ตาหมวยทุบซอยอีก กระต้านี่เขาหลายอยู่นี่เลยเนาะลืม
หลายอยู่
อืม อืมตอนเป็นตอนหลดเขา เพราะว่าน้ำหลายซื้อๆดิ น้ำบ่มีดิ
น้ำบ่มีเลย
ตอนดันใช่ไหม
อืม ตอนใส่ปูรูแล้วค่อยน้ำปล่อยไปโหลดเขา
อืม
เน้นกินตอน ส่วนหลายกับมันหมดไปน้ำกันรถเนาะน้ำกับตอนน่ะนะอันเวลาเพิ่นกินกันเลยค่ะเขาคิดแบบนั้นเด้
แม่น แม่น
บ่ต้องมาค้นหากินตอน <laughs> อันนี้ยันตะค้นหาสดน้ำ
คนให้แม่ได้ก็แบบนี้
เออ
คนคือไม่ญี่ปุ่นนะเอามาครับ
อืม
สวนเนี่ยอือกับพอดีเนาะ
อืม
อืมเด้อ น้องเบิ่งแน่มันพอดีกันพุ่นน่ะโอ้
อืม มา
ลูกโดดเขาก็บ่กล้าใส่หลายปานนี้ยกเว้นน่ะสิใส่พริกป้อมเทื่อหน้าน่ะเนาะ
อืม
ลวกบักพริกไว้ตั้งหากย่านมันซึมออกมาเผ็ดหั้นนะพี่น้องเขาสิใส่หลายก็เลย
อืม นั่น
ถึงว่าเขาบ่พาก็เลยเนาะ
บ่พากะย่านเผ็ดอยู่
มันก็ออกขวนออกหยังไปน่ะ
ใส่พริกอันตำน้ำเด้ใส่พริกแห้ง
เพราะว่าอยากให้ทุกคนอยู่ดอกลูกโดดก็เลย
แต่มัน
ไปเก็บไปแก้มเอา
อยู่บ้านเจ้าของดีเซลที่
เป็นผู้มักเผ็ดผู้บ่มักเผ็ดเด้
โอ้หางมันแข่งกันละ ตากจากบืดก็เนาะ
ได้เคียงแล้วไปเถอะ
เพลงหนึ่งละ สองเพลงที่สองมาเนี่ยค่ะ อืมออกมามีเยอะ
ตูดไป
โอ้พี่น้องโอ้ มึงดู
ติ่งเคียง
นี่อีก
สองละ
แต่ตาหนึ่งมันสิได้สามสิบสี่คันเขาเลี้ยงซ้ำนั้นพอ
อืม
เนาะ
ถ้าเลี้ยงเต็มระยะ
แมน
แตกตกแตก
แน่นดีเป็นยังขนาดคันอยูซ้ำนั้น
ตกแตก
มันมีอันนั้นหลุด มันมีของหวานนะคะเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดตะเก่งเนาะใหม่ไปตัดเนาะใหม่มาก็เลยว่าอ๋อมีเห็ดขมมีเก่งเนาะใหม่อันนี้ว่าสิเก่งน้อยๆฮัน สรุปแล้วได้แกงหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แกงน้อยบ่เป็น
ว่านะ อืม
<laughs>
เห็นปะ
ชนะแล้วกินได้
อืม
ชนะแล้วเลี้ยงหน่อไม้ <laughs> หน่อยเด้อเด็กหน่อยซุมื้อนี้จะมากินแล้วแกงหน่อไม้เนาะ
ต้องมากิน อ๋อเป็นคือ ไทยๆแล้วก็ปานใด
คันบ่มาปรุงมันก็บ่เป็นตาแซ่บอีหลีเดิถุงใดเหี่ยวก็แม่นบ่อยากถุงนั้นโลด อีหลี
มันเป็นจั่งใดบุเนาะ
อืม
น้ำหวานคือกันเดะ
หยังบุ น้ำหวานคือกันคนซื้อคือกัน หยิบระวางป๊อกโลดอันถุงใดเหี่ยวหั่น
อืม
สลัดจองเขาว่าจะคนนี่เสื้อ
พุ่น
มันโจมบ่
ฮะบอกนี่ คุลุยลง
ตักไปเรื่อยๆครับ
เต็มเข่งสองค่ะปะเนี่ยเข่งสามสามเข่งกับสิพอดีร้อยไป
<laughs>
ร้อยไปอยู่มันสิได้ฮอดสามอันอันสามเข่งนี่มันสิหมดบ่เนี่ยเนาะ หมดอยู่มันสิได้ร้อยไปเด้ เข่งหนึ่งสามสิบห้า ร้อยห้า โอ้ปุ่นอ่ะพี่น้องเฮงเอ้ยเฮงก้นหมอเฮงแคนดีคนนี่พี่น้องเบิ่งได้แม่ นี่ เฮงก้นหมอเฮงแคนดี
อืม
อืม
น่ะแขนแล้วมันน่ะมันก็แขน
อืม แคนแคนจังซี่ล่ะแกงหน่อไม้น่ะ
อืม
ผลบ่ได้มักน้ำเด้
จะเสียไปดีเนาะ
มาเด้อบัดนี้พี่น้องผมเด้อบ่จะแซ่บอีหลีดอก ตักซึ่งก็ตักอันแต่ละเทื่อกับแม่นี่จนจัง
จังเลย
อืม
ปวดมือ
มันหลาย
หมอใหญ่
แต่ว่าเฮาก็สุดยอดเวลาเฮาเฮ็ดเสร็จน่ะ
แขนยังบ่นั่นปานใดตอน
เฮาก็ภูมิใจในฝีมือที่พี่น้องรสชาติมันก็ออกมาแบบเป๊ะเลย รสชาติก็เป๊ะคือกัน อืม
ตักเรื่อยๆดิตามหมอหุ้งเนาะบัดนี้เนาะ
จ้าตำบักหุ่ง
โอ้แกงหน่อไม้เว้าก็เว้าตำบักหุ่งแหน่
แกงหน่อไม้
มันก็เป็นแนวเข้ากันโลดแล้วเนาะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้มันเข้ากันโลด อันนี้เฮากินทุกมื้อบ่แม่นกินทุกมื้อเดะกินหยังบ่แต่ละมื้อมันกินตลอด
กินอยู่เรื่อย กินแต่แนวกิน
ก็เลยว่าคันคิดอยากก็อยู่กับหน่อไม้นี่ถึงบ่ได้อยู่ก่อหันก็เซาเสริมกันยังอันหยังก็
โอ้ผู้คนบ่ค่อยได้กินมันแซ่บอยู่เดะ
เออ
เฮากินมันกิน
มื้อวานนี่เนาะเมื่อบ้านเธอน่ะเนาะ ได้กินยังว่าอันหยังก็ หน่อไม้อยู่ก่อเอาบ่สิไปแกงกินแกงหน่อไม้อยากนี่เดี๋ยวนี้หาหน่อไม้แกงบ่ได้ซั่นมึงดู
เนี่ย
ผู้เพิ่นอยากน่ะเป็นซั่นล่ะน่ะ
อยากมันอยากอืม
บัดนี้แฮ่งว่าใส่เห็ดขมบัดนี้เนาะ
อืม ขมก็บ่ขมเด้อ
ขมก็บ่ขมจังว่าอยากมีจักตันคือจังบ้านเพิ่นนี่สิมาแกงขายคือสิได้เงินดีนี่เนาะ
อืม
ภาคกลางน่ะแต่ว่าอยู่ในเพจโอ้ซุมื้อนี้ โลละ สองสามร้อย ก็มีพี่น้องค่ะ ในเพจแบบอันตะกี้มันแบบเขาเห็นแต่เพิ่นว่ามาเก็บแหน่มาเก็บแหน่แถวภาคกลางภาคหยังน่ะเนาะแม่เนาะ
อืม
มีเด้ อืม ตักไปก่อนเนี่ยค่ะสามเข่งอยู่เด้อพูดน่ะกายร้อยพูดล่ะมึงเนี่ย
<laughs> หม้อใหญ่กะด้อเนาะ
เออ
ได้เคียงหมอแล้วติ
เฮ้ย ก็อยากกินอันนี้นี่เนี่ย ก็อยากกินอยุก้นนี่เนี่ย
รั่วอยู่ติ
อือ พี่น้องมึงดูค่ะจะแซ่บจะแซ่บ เบิ่งเหนียวตุ้ยๆปะเนี่ย
เดี๋ยวจะช่วย
พูดน่ะเครื่องเป็นเครื่อง
มันเป็นเครื่องดิ
ผักกับพอดีเนาะไม่กับพอดีมื้อนี้นะ
แต่กี้เราเออ เพราะว่าเราตัก
จะเป็นพอดีงามนี่
ตอบ ที่แรกมันก็อันตักบ่ถึงก้นปานใดมันก็เลยบ่เหนียวปานนี้
อืม
นี่ก็
รสชาติทอกันอันนี้แต่ว่ามันสิเหนียว
อืม
ทั้งรุม
ลงมันก็เหนียว
นี่แหละนะค่ะมือเนี่ยเราเสริมกับกับแม่พากันนะค่ะแล้วเสริมนายอุดำเนี่ยซอยกันตัดแหนงหน่อไม้มาเติมแล้วกะว่ามันหน่อยพดกันเลยทุบหน่อไม้หอยเฮาเนาะ ทุบหน่อไม้หอยเฮาแน่ แล้วก็หน่อไม้ที่เฮาอันต้มไว้เนาะอันหน่อไม้ยุกก่อนนะคะแกงใส่เห็ดขมที่เฮาไปเก็บมาอีกแล้วก็อีหยังก็ใส่ยอดบักอือบักอืออ่อนมันซื้อเครื่องมาหลายๆอย่างเอามาแกงใส่กันค่ะขนาดค่ะอันนี้ก็ทั้งหมดนี่ก็ร้อยกว่าเนาะร้อยนิดๆเนี่ยค่ะร้อยสามร้อยสี่ถุงเนี่ยค่ะ
ร้อยสามร้อยสี่ถุงพอดีหมดพอดี
ก็ต้อง ขอกราบพระคุณนะค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นงานด่วนงานฉุกเฉินเลยค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพี่จากอุดรธานีเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ที่จะออกน้ำนะค่ะเพิ่นได้เหมาอาหารสาวเสริมมานี่เป็นสาวเสริมกระแจ้งรายการไปว่ามื้อนี้สิเฮ็ดให้อยู่แต่ว่ามีมีวัตถุดิบที่สาวเสริมจะเฮ็ดก็คือเห็ดขมที่สาวเสริมแพงไว้ที่สุดละกันเนี่ยก็หน่อไม้ยุคก่อนเนี่ยสาวเสริมจะเฮ็ดแซ่บๆให้เนาะค่ะนั่นแหละเขาก็เลยไปให้แม่ไปซื้อวัตถุดิบมากะไอ้
า
Happy Birthday นะค่ะมื้อนี้ก็ได้เนาะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่พี่สาวที่เพิ่นอยู่อุดรเอิ้นขออนุญาตเอิ้นพี่สาวซะค่ะเพิ่นก็บ่ขอประสงค์ออกนามแต่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะก็
จ้า จ้า
ขอกราบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
แล้วก็
หลายๆนะจ้
หลายๆครับ
ขอสุขสันต์วันเกิดเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญที่ว่าให้สาวเสริมมาเป็นสะพานบุญให้ตอนนี้ก็ขอให้บุญบารมีก็กลับคืนไปหาผู้ที่เพิ่นแจกเพิ่นทานเนาะค่ะ
า จ้า แม่น จ้า อยู่ดีมีแฮง
จั่งใดก็ร่วมอนุโมทนากับเจ้าของวันเกิดเพิ่นนำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า <laughs>
เบ้าสวัสดีครับ
จ้า
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ